สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ้านสมหวังชาแนลอีกเทื่อนึงนะครับ ในบรรยากาศอยู่ท่งอยู่นาอยู่บ้าน ที่ตั้งของบ้านสมหวังชาแนลนี่แหละครับ ที่หม่องเฮ็ดคอกนี่แหละครับ กำลังว่าสิปรับปรุงคอกงัวครับ บ่ทันได้นี่จักเทื่อค่านะครับ ติดเพิ่นเฮ็ดถนนนะครับ เพิ่งจะเทนะครับ เพิ่งจะเท ผมก็ว่าสิเทดินตรงนี้เฮ็ดเป็นคอกงัวแหละครับ ฟาร์มรดาฟาร์มนี่แหละครับ แต่ว่าก็ยังติดถนนเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว ขนดินบ่ทันได้แหละครับ ครับ มื้อนี้มาอัปเดตนะครับ ตามสัญญานะครับ ว่าจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเห็นทุกมื้อ กล้วยต้นนี้นะครับ ออกแปลก ออกเครือกลางต้นนะครับ ช่วงใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละครับ อยากมาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจ ทั้งรดาฟาร์ม ทั้งบ้านสมหวังชาแนลนี่แหละครับ ให้ได้โชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระนะครับ วันพระ มื้อแลงนะ ผู้เฒ่าเพิ่นเสนอแนะ เพิ่นแนะนำนะครับ ว่าให้เอาขันดอกไม้นะครับ มาขอโชคขอลาภนำเพิ่น กะสิเฮ็ดแล้วครับ สิลองเบิ่งมื้อแลงนะครับ พอเฮ็ดแล้วกะสิอัปเดตมื้ออื่นนี่ครับ คอยติดตามนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ มื้ออื่นนี่โชคดีแน่นอนนะครับ มื้ออื่นนี่จะได้เลขดีแน่นอน โตดีนะครับ มาฝากพี่ต้อนน้องแล้วครับ กะซอยกดติดตามไว้นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ มันจึงสิขึ้นมานะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโลดนะครับ มาอัปเดตนำกันนะครับ มื้อแลงนี่จะให้ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะ เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเฮ็ดนะครับ ลองเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ บ่เคยพ้อเคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ เคยเห็นแต่ในข่าวทีวี เพิ่นโชคดีอยู่หม่องอื่นนะครับ หม่องนี้ก็บ้านสมหวังชาแนลนี่ก็บ่แน่นะครับ มันบ่แน่ เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภ สิเปิดฟาร์มงัว สิเลี้ยงงัว เพิ่นอาจจะให้โชคจักโตสองโตเพิ่นว่านะครับ คาดว่า เพราะฉะนั้นก็เชื่อผู้เฒ่าเบิ่งนะครับ มื้อแลงสิลองเบิ่งวันพระพอดีเพิ่นว่าขอนะครับ ขอโชคขอลาภนำเพิ่น แต่ว่าก็สิบ่เก็บไว้ผู้เดียวดอก ก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพจนะครับ บ้านสมหวังชาแนลแล้วฮู้โดยทั่วกัน จั่งว่าอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถ้าโชคดีปีใหม่นำกันนะครับ อยากให้โชคดีปีใหม่นำกัน ได้งัวผู้ละโตสองโตนะครับ มาเข้าฟาร์ม เข้าคอกเข้าฟาร์มนำกันนะครับ เฮาสิได้มีงัวเลี้ยงนะครับ ตามเจตนารมณ์ พอดีอยู่ปรับปรุงบ้านสมหวังชาแนลก็เลยมาสางต้นกล้วยตามที่แนะนำไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆ ก็มาเจอนี่แหละครับ เจอกล้วยออกเครือกลางต้น มีอยู่สี่หวีครับ พูดให้ฟังอีกเทื่อนึง บอกให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ สี่หวี 34 หน่วย นับแล้วนับอีกก็ 34 หน่วยคือเก่านะครับ บ่เพิ่มบ่เติม เครือนี่อยู่บ้านสมหวังชาแนล บ้านเลขที่นะครับ 246 หมู่ 4 ตำบลดูทุ่งแหละครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือความสูง ความสูงของเครือนี่นะครับ จากดินถึงเครือนี่ ตรงนี้ เพียงหัวผมพอดีนะครับ ผมนี่พอดีความสูงนี่อยู่175พอดีพอดีนะครับ 175นะครับ ลองเบิ้งนะครับ ถ้าผู้ใดโชคดี จับใส่นะครับ บ่แน่บ่แน่นะครับ มันบ่แน่ของหมู่นี่เสี่ยงดวงเบิ้ง นะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปก็ขออวยพร ให้พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับโชคดีทุกคู่ทุกคนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยใส่ปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความรวย โชคดีทุกคู่ทุกคนครับ อย่าลืมติดตามครับมื้ออื่นโตดีแน่นอนครับเพราะผมสิ เอาขันหาเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอเพิ่นมื้อแลงนี่ละ ตามผู้เฒ่าเพิ่นแนะนำเพิ่นสิพาผู้เฒ่าผู้เฒ่าพาเฮ็ดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ